โทษทางกฎหมายก็คือจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้ง 2 อย่างคือทั้งจำและปรับ เพราะฉะนั้นมันเป็นวิธีการนะคะ ใช้วิธีเนี่ยอย่างที่เราทำอยู่ มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับสารบอแหลกไหม ทั้งวันเลยใช่ไหมคะ จะต้องตรวจไหมที่ไม่สงสัยเพราะว่าพี่สอนดีหรือน้องไม่รู้เรื่องเลย ไปนะคะ ถ้าไม่เร็วไปมาดูพี่จี๊บวันนี้ตัวอย่างเป็นอะไรเวลาเราเป็นคุณแม่บ้านนะคะใสๆนะคะมีสติกเกอร์สีม่วงติดน้ำยาทำคอริกเป็นอะไรคะ ถูกต้องมาให้ใช้ฟอสเฟต คีบออกมาเพียง1แผ่นแล้วก็เอามาใช้ ถ้าคีบออกมา2แผ่นมีปริมาณกำหนดแค่พอท่วมนะคะห้ามไม่ให้ปลาย dropper สัมผัสกับตัวอย่างถ้าน้องๆมีชุดทดสอบและทำในห้องแลบที่ในลงไป ในตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะคะเพียงครึ่งแผ่น แล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งทำยังไงก็ได้ให้รู้ว่ากระดาษขมิ้นอันนี้เป็นของตัวอย่างเบอร์ 11 เห็นเบอร์ป่ะเบอร์ที่ถุงคือเบอร์อะไรคะ 11หวยงวดตรวจมาแล้วกระดาษขมิ้นเปลี่ยนจากสีเหลืองไปเป็นสีแดงอิฐตัวอย่าง
ร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมสุขภาพ สาธารณสุขจังหวัด กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ และ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาวิทยาลัย ตั้งแต่เวลา 9 ถึง 12 นาฬิกานะครับ วันนี้ ส่วนร้านจำหน่าย นะครับ จำหน่ายอาหารสด ตอนนี้ก็ตัวมะขอดก็คงจะไปอาคารที่2แล้วนะครับเป็นอาคารที่2
ตายอยู่ตรงไหน
และ ทางเกษตรนะครับก็ได้นำผลไม้ปลอดสารบูธที่หนึ่งนะครับก็จะจำหน่าย นะครับผลไม้ปลอดสารพิษนะครับก็ได้นำมาจำหน่ายให้ท่าน นะครับ แล้วเราก็จะทำการตรวจหาสารปนเปื้อน ในผัก เครื่องสำอางที่ ใช้นะครับ ก็
หายใจเข้าก่อนแล้วก็เป่าออกมาแรงๆ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ ตอนนี้ก็ได้เริ่มทำการแล้ว
ยาไปไหนแล้ว
โดยเฉพาะผู้ตรวจคุณภาพนะครับตลาดเทศบาล6ร่วมใจ
ลุงมีโรคประจำตัวอะไรไหม
ไม่ว่าจะและตลาด6ตอนนี้ก็
ไม่เจ็บนิดเดียว
เข้ามาร่วมทำกิจกรรมร่วมกันทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ตัว มัดคอร์ด
บีบไว้ค่ะ
ก็กำลังเดินเดี๋ยว จะมานั่ง นะครับอยู่ที่กองอำนวยการ นะครับสำหรับตัวมัดคอร์ดนะครับ
รอบเอวลุงตรงนี้ป่ะรูสะดือ
อันนี้ไม่ต้องทำเหรอคะ อ๋อ ไปเจาะเลือดทางนู้นได้เลยค่ะ
เรียบร้อยไหมล่ะ
กันนั่นน่ะ เจ๊จุ่มมีคอ นี้ด้วย สังเกตดูดีๆนะ มันจะเป็นม่วงดำ ตรงนี้เป็นขยะแล้วกันนะ ใช่ การวิเคราะห์
วันนี้ทางด้านหน้าอาคารที่หนึ่ง กว่านะครับ
อันนี้ไอ้พวกเนี้ยที่เราไอ้พวก
มาครับเข้ามา
มันไม่ได้บอกพี่มันเหมือนแพ็กเกจ
เขาใช้แบบเรียน
ไม่บอก